สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lady Magazine รายการนะคะที่จะแนะนำเคล็ดลับต่างๆนะคะ เรื่องของความสวยความงามสุขภาพนะคะ แล้วก็เรื่องแฟชั่นต่างๆ รวมถึงข้อคิดดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมดูรายการเรานะคะ ก็เหมือนกับการเปิดอ่าน magazine หลายเล่มค่ะ ที่มีหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจค่ะ
อืม ค่ะ ส่วนผู้หญิงคนนี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
คุณ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ คุณวุ้นเส้น ปาจรีย์นะคะ จาก Thailand Got Talent ซีซั่นหนึ่งนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปิดรายการมาด้วยความสวยงามตื่นตาตื่นใจมาก มันเป็นวิธีการออกกำลังกายแบบไหน
Poledance ก็คือเป็นศิลปะการเต้นแขนงหนึ่งคือเหมือนกับการเต้นทั่วๆไปเนี่ยค่ะแต่อันนี้ก็คือเป็นจะผสมกับยิมนาสติกแล้วก็
อืม
acrobatic ก็คือการเล่นผาดโผน
อืม
ก็คือคนที่เล่นก็ต้อง safe พอสมควร
อืมอยากถามถึงจุดเริ่มต้นของการเรียน Poledance คิดว่ามันมีประโยชน์อะไรถึงได้แบบไปฝึกคะ
จุดเริ่มต้นก็คือมีโอกาสได้ไปเที่ยวสิงคโปร์กับเพื่อนนะคะแล้วก็เพื่อนก็ชวนไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งแล้วตอนแรกเราก็เห็นสาวอยู่สาวหนึ่งแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรมากก็ไม่ได้สนใจเล่นกับเพื่อนไปพอพอสักพักหนึ่งมีสาวจีนขึ้นมาเขาแบบห้อยหัวยังจำท่าได้อยู่เลยเขาหนีบผมห้อยหัวแล้วเขาก็สะบัดผมปึ้ง
ค่ะ
อืม
ภาพนั้นติดตาจนถึงทุกวันนี้เป็นแรงบันดาลใจกลับ
อ๋อ
อืม
บ้าน search เลยดูเอ่อ beginning how to pole dance beginning ค่ะ search
เรียนเอง
search เลยใช่ค่ะเหมือนแบบว่าตอนนั้นก็ที่บ้านก็ยังไม่ไม่มีห้องแอร์ที่แบบอะไรเงี้ยก็ฝากไว้ตรงลานจอดรถหน้าบ้าน
ฝากกระเป๋า
เสาอะเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไว้ที่ลานจอดรถ
เป็นเป็นปูนเป็นปูนโบกทับเลย
โอ้ยแล้วไม่กลัวตกลง
แล้วก็
นั่นน่ะสิ
มาเหรอ
ก็ search คำว่า beginner beginner ยังไม่ถึงกับปีนผาดโผนขนาดนี้ค่ะก็จะเป็นหมุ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 นตรงตรงพื้นเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะมันมันมีความปลอดภัยขนาดนั้นเลยเหรอคะกับการเรียนด้วยตัวเองอ่ะเพราะว่าดูผาดโผน
ใช่
มาก
นะบางทีอยู่แค่มือเดียวหรือว่าแค่ขาเกี่ยวเท่านั้นเองอ่ะ
อืมก็อาจจะเป็นว่าวุ้นเส้นเคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์มาก่อน
อืม
เคยเล่นผาดโผนเป็นตัวยอดที่แบบโดนร่วงตีลังกาอะไรเงี้ยเราก็เหมือนกับ
อืม
เรารู้หลักพวกผาดโผนมาหน่อยนึงก็จะมีวิธีการ
อ๋อ
save ตัวเองเอ่อถ้าเล่นกีฬา pole dance อย่างจริงจังเขาจะมีกาวขายสเปรย์ขายสำห หรับคนที่มือเปียกหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ก็คือต้องมีพื้นฐานนิดนึงก่อนละอย่างน้อยก็ต้องแข็งแรงก่อนอย่างแรก อย่างที่สองถ้าเกิดมียิมนาสติกหรือว่ามีการเต้นอยู่แล้วก็น่าจะง่ายขึ้น
จะจะเร็วค่ะแต่ส่วนใหญ่นักเรียนที่มาเรียนก็จะไม่มีใครมีพื้นฐานเลย
เดี๋ยวนี้สอนแล้ว
ใช่เปิด
นี่
โอ้ยเจ๋งอ่ะ
โรงเรียนแล้ว
ค่ะ
สอนไฮโซเราก็จะบอกว่าคนเต้นจะดูเซ็กซี่เนาะ
จริงแล้วแต่ว่านอกจากความเซ็กซี่ต้องบอกว่าดูแข็งแรงมากอะที่ทำได้แบบนี้มันได้ส่วนไหนบ้างคะกับการออกกำลังกายแบบนี้
ได้ทุกส่วนเลยค่ะมันจะแข็งจากข้างในก็คือถ้าลองมาบีบเนี่ยรู้เลยว่าข้างในเนื้อเนื้อคือแบบ
ค่ะ โอ้
แน่นมาก
แข็งจริง
ฟิต <laughs> ใช่ดูภายนอกอาจจะไม่ค่อยรู้แต่แต่ว่าพอจับเนี่ยคือทุกอย่างมันฟิตแล้วมัน
ค่ะ
firm เพราะว่ามันเกร็งทุกท่าเกร็งเกร็งหมด
อืมจริง
ค่ะ
ได้ทุกส่วนของร่างกายเลย
ทุกส่วนจริงๆอย่างเช่นยกตัวอย่างห้อยหัวห้อยหัวเนี่ยทำให้อย่างนักเรียนบางคนบอกว่ารู้สึกว่าหน้าเด็กขึ้นเพราะว่าเลือดเลือดลงหัว
อ๋อ เพื่อนไปเรียนอ๋อ
ใช่
อ๋ออย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็
นี่เอง
ค่ะ
อย่างนี้เราก็
ห้อยหัว
ให้ ให้สามีเราจับ
เขย่าเขย่า
เขย่า อันนั้นไม่ใช่นะโพลแดน
จะดีเหรอ
ไม่ดีไม่ดีต้องเป็นออกต้องกีฬาเท่านั้นต้องกีฬาเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นที่รู้จักละเริ่มเรียนได้แล้วจริงๆเด็กๆเรียนได้ไหม
เออ
ได้ค่ะเอ่อเด็กที่เด็กค่อนข้างโตละกันเพราะว่าสอนสอนรู้เรื่องก็จะแบบมือมือเขากำได้ถ้ามือกำได้โอเคก็ก็เรียนได้เหมือนปกติผู้ใหญ่ปกติทั่วไป
ค่ะ
ก็สักสิบ
เลยค่ะ
สิบห้า
สิบสิบขวบ
อ๋อสิบขวบเรียนได้แล้ว
นักเรียนเด็กที่สุดสิบขวบ
อืม
สิบขวบเรียนได้แล้วแก่สุดละคะแก่สุด
ใช่
เออ
แก่สุดสี่สิบแปด
อายุเท่าไหร่ก็ไปเรียนได้นะคะแล้วถ้าเกิดคนสนใจ
ค่ะ
จะไปเรียนที่ไหนคะ
เอ่อที่ที่บ้านของวุ้นเส้นเปิดเป็นสตูดิโอชื่อ Poledance by วุ้นเส้น
ค่ะ
นี่ใบวุ้นเส้นเลย
ค่ะ
ก็สามารถติดต่อได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์นี้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณคุณเส้นมากๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะการออกกำลังกายอีกรูปแบบหนึ่งมานำเสนอให้พวกเราได้รู้จักค่ะ
สำหรับช่วงหน้าเนี่ยคุณผู้ชมคะปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจะทำการล้างพิษ
ค่ะ
เราก็จะอาจจะมีการดีท็อกซ์บ้าง
อืม
ทานอาหารอะไรอะไรบ้างตอนนี้มีวิธีใหม่ค่ะเป็นการนวดท้องล้างพิษจะเป็นยังไงสักครู่ค่ะ
ค่ะ